เข้าสู่กระบวนการแล้วนะครับ process ละวิธีการแล้วนะไม่ใช่ concept แล้วนะครับ เมื่อกี้ดูนะครับน้องๆตลกตลกเลยอันไหนดีไม่ดีมันเกิดจากอะไรครับท่านดูนะ นี่ครับรูปร่างภายนอก จะไหว้ไม่ไหว้จะทำท่าทางยังไงหน้าหงิกหน้างอ ทำจาภาษากายภาษาพูดยังไงนะครับต่อไปครับ เราจะมาดูต่อครับการแต่งกายด้วยครับ ผู้ที่บริการนะครับแต่งกายตามชุดฟอร์มไหมแต่งกายถูกต้องไหมแต่งกายเหมาะสมไหมแต่กรณีบริษัทก็คงต้องแต่งชุดฟอร์มบริษัทหรือว่าสีสันที่เหมาะสมองค์กรนั้นๆนะครับถ้าถ้าหลากสีเดี๋ยวอาจจะมีปัญหาเรื่องเรื่องสีนะครับ เรื่องสีได้นะ นี่คือประเด็นครับพอดีในองค์กรเนี่ยจะแต่งกายง่ายถ้าเป็นลูกค้าภายนอกก็จะอีกมุมหนึ่งนะฮะ นักฟังครับวันนี้คงฝึกกันเยอะนะครับแต่เป็นช่วงบ่ายนะครับฟังได้ดีนะครับ มันดีกว่าพูดได้ดีนะนะครับยืนยันจากขั้นเมื่อกี้ครับสตีเฟนอาร์โควี Seven Habits ของเขานะครับมีอยู่ข้อหนึ่งพูดถึงเรื่องทักษะการฟังเลย Seek understand to be understood นะครับเข้าใจคนอื่นก่อนใจคนอื่นเข้าใจเรานะฮะซึ่งอันนี้คือทักษะสำคัญสุดท้ายครับแน่นอนครับให้ฟังอย่างเดียวไม่พูดคงไม่ได้นะครับพูดอย่างไรครับเวลามีปัญหาครับ เดี๋ยวจะมีโมเดลนะครับให้ท่านประยุกต์ใช้แล้วก็ฝึกฝนกันว่าโมเดลในการที่จะ เวลาเขาไม่อยากฟังเรื่องเนี้ยแล้วคุยยังไงขั้นตอนยังไงถึงจะน่าฟังนะครับ เรามามาพูดก่อนแต่ตรงนี้ก่อนดีกว่าไหมครับเห็นสุภาพบุรุษเยอะ ขั้นแรกนะครับ ท่านอาจจะ